ให้ทางคณะกรรมการในการตัดสินการประกวดธิดากล้วยไข่ ของเราได้ยนโฉมสาวงามทั้ง 20 สาวงามพร้อมกับสื่อมวลชนนะฮะ
ค่ะ
เมื่อเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมีเวลาให้กับทุกท่านได้มอบช่อดอกไม้และก็บัตรเชียร์ให้กับธิดากล้วยไข่หรือว่าสาวงามของเรา
ค่ะ มาด้านนี้ด้วยนะคะก็วนกันไปนะคะเพื่อว่าจะได้ยนโฉมกันอย่างชัดเจนนะคะ ค่ะคณะกรรมการนะคะกำลังกลั่นกรองนะคะต้องปรึกษากันหารือกันนะคะว่า ในการให้คะแนนนะคะแต่ล้วนแล้วแต่เป็นผู้มีประสบการณ์นะคะเป็นผู้มีประสบการณ์นะคะในการที่จะดู ความสวยงามของสาวงามที่เข้าประกวดทั้งนั้นเลยนะคะ ทางด้านมุมของสื่อมวลชนนี่โอ้โหกล้องเต็มไปหมดเลยนะคะ
ครับ วันนี้สาวงามของเรานั้นยิ้มแย้มแจ่มใสนะฮะ สาวงามสวนกล้วยไข่
สาวชาวสวนนะสวนกล้วยไข่นะคะ
สาวชาวสวน
ท่านน่าจะพี่อุดมนะคะค่ะแล้วก็ผู้แทนจาก ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดกำแพงเพชรนะคะท่านวิเชียรเหล่าเขตกิจนะคะ อาจารย์สุภชัยศรีงามนะคะจาก นายกสมาคมนะคะกับการโหวตโดยการมอบช่อดอกไม้และบัตรเชียร์นะคะเพื่อที่จะให้สาวงาม
ครับในช่วงนี้เดี๋ยวเรามาฟังบทเพลงเพราะๆจากทีมงานน้องๆนักศึกษานักเรียนจากโรงเรียน
ของกำแพงเพชรด้วยนะคะสำหรับเธอคนนี้นะคะ
ครับ วันนี้นอกจากจะมี สาวๆสวยๆหลายๆท่านมาเชียร์หมายเลข 2
นางสาวสุภัสสรอ่อนศรีค่ะพราวคลินิกนะคะส่งเข้าประกวดค่ะ ค่ะก้าวออกมา1ก้าวนะคะ
คนที่2ใน5คนที่2ใน5ได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลข24 ต่อไปเป็นคนที่3ใน5 3ใน5ได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลข
หมายเลข
14
ณัฐมนศรีราพัฒน์ค่ะ โอ้ยตื่นเต้นค่ะ
โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะ
เหลือสองสาวงามที่จะเข้าไปใน รอบนี้นะครับ
ค่ะ
เหลือสองสาวงาม คนที่4ใน5ได้แก่สาวงามผู้เข้าประกวดหมายเลข
หมายเลข
1
พัชจิราสิริกุลค่ะ
และคนที่5คนที่5คนสุดท้ายที่จะเข้าไปลุ้นว่าใครจะเป็นธิดากล้วยไข่ในปีนี้ ได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลข
หมายเลข
8
นางสาวกชนกนิราชค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับผู้เข้าประกวดที่เข้ารอบทั้ง5ท่านนะคะและตอนนี้นะคะเราให้สาวงามนะคะได้พักผ่อนด้านหลังทั้งหมดเลยค่ะทั้ง10 ท่านเลยนะคะ
ครับ เรียนเชิญทั้ง10ท่านนะฮะพักผ่อนด้านหลังเวทีก่อนนะครับ
ค่ะ พักผ่อนด้านหลังเวที
นะฮะ ในปีนี้นะครับผู้ส่งเข้าประกวดก็คือพราวคลินิกเกษตรนะฮะ แล้วก็ นางสาวสกาวเดือนอิ่มชาผู้เข้าประกวดหมายเลข24น้องอึ่งอยู่ไหนเอ่ย ไหนนะฮะอันนี้ก็ส่งเข้าประกวดโดยสราวุธชุดไทยนี่ก็คือส่งเข้าประกวดโดยอำเภอเมืองกำแพงเพชรนะฮะ แล้วก็ ผู้เข้าประกวดที่มีชื่อว่า นางสาวภักจิราสิริกุลนะฮะน้องใบเตยหมายเลข1อยู่ไหน
ค่ะ จากอำเภอคลองลานส่งเข้าประกวดนะคะไฟส่องตาเราก็
ครับแล้ว ใช่ไหม
เห็นไม่ชัดค่ะค่ะ
และคนที่5นะครับที่เข้ามาในรอบนี้ก็คือผู้เข้าประกวดหมายเลข8ครับน้องนุชนะครับกฤษณุชนิราชนะฮะนี่
ค่ะ
ส่งเข้าประกวดโดยอำเภอลานกระบือร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตอำเภอ ลานกระบือ
ปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตอำเภอลานกระบือค่ะ
นะฮะ
และในโอกาสนี้ขอได้รับเกียรติจากนายธีรพันธ์อินทรสูตรนายอำเภอไทรงามนะคะได้กรุณาให้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัลค่ะขอเรียนเชิญ ส่งเข้าประกวดโดยพราวคลินิกกำแพงเพชรนะคะน้องลูกศรสุภัสสรอ่อนศรีนะคะ
ครับผ่านไปแล้ว2รางวัลนะครับ สาวงามที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ปีนี้ได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลข
หมายเลข
14
ค่ะน้องณัฐมนศรีราพัฒน์หรือน้องกุ๊ หมูนะคะจากอำเภอเมืองกำแพงเพชรส่งเข้าประกวดค่ะด้วยค่ะท่าน
ปีนี้ รางวัลชนะเลิศธิดากล้วยไข่เมืองกำแพงประจำปี 2565 ได้แก่สาวงามผู้เข้าประกวดหมายเลข
หมายเลข หมายเลข
หมายเลข หมายเลขหมายเลข
หมายเลข
หมายเลขหนึ่ง
ได้แก่ น้องใบเตยค่ะพัชราสิริกุลนะคะ
ครับแล้วก็รองชนะเลิศอันดับหนึ่งเรานะฮะ
จากอำเภอ
ได้แก่น้องลูกอึ่งนะครับ
น้องสกาวเดือนอิ่มชาค่ะ
ครับรองก็จะมีสายสะพาย
ค่ะ สายสะพายนะคะ
โล่รางวัลเกียรติยศ
พร้อมกับ โล่รางวัลนะคะแล้วก็เงินรางวัล 15,000 บาทนะคะ พร้อมกับช่อดอกไม้แสดงความยินดีนะคะ สวยจริงๆค่ะ ทั้ง5หมายเลขนะสวยมากๆเลยนะคะ
นะสวยมากเลยนะ
ค่ะ เชื่อเฉือนกันไม่กี่คะแนน
วันนี้ธิดากล้วยไข่ของเราก็คือผู้เข้าประกวดหมายเลขหนึ่งนะฮะน้องใบเตย
ค่ะ
นางสาวพัชจิราสิริกุล
นะคะผู้ส่งเข้าประกวดจากอำเภอคลองลานค่ะ ค่ะวันนี้
วันนี้
ท่านน้องโมบายนะคะน้องโมบายก็คือ ธิดากล้วยไข่เมื่อปี
ธิดากล้วยไข่
2563 นะคะเป็นผู้เชิญรางวัลมา
ครับ ด้วยนะฮะ
ค่ะ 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 ขออนุญาตแล้วก็เป็นความสุขนะคะที่ ในการจัดการประกวดในครั้งนี้นะคะเราเห็นเกียรตินะคะเดี๋ยวจะขอภาพเฉพาะ
มีเกียรติหลายท่านด้วยกัน
สาวงามนะคะ ขอภาพเฉพาะสาวงามเนาะค่ะเราจะได้บันทึกภาพนะคะ
ขอบคุณกองเชียร์นะฮะที่เดินทางมาให้กำลังใจ
ค่ะ
เราบรรดาสาวงามของเราทั้ง31สาวงามด้วยกัน
ค่ะ
ขอบคุณหน่วยงานและองค์กรทั้งภาครัฐและเอกชนในการส่งสาวงามในการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย
ค่ะก็ซึ่งถือว่านะคะต้องให้เกียรตินะคะที่ได้กรุณานะส่งสาวงามเข้ามาประกวดด้วยนะคะค่ะ
เจ๊แป๊วสื่อมวลชนของเรา
ค่ะค่ะ ทีมสื่อมวลชนนะคะทุกฝ่ายเลยนะทุกท่านเลยนะคะซึ่งนำโดยท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดกำแพงเพชรค่ะแล้วก็